รู้จักครับ
รู้จักครับ รู้จักครับ รู้จักครับ รู้จัก รู้จักครับ รู้จักครับ รู้จักค่ะ รู้จักครับ
รู้ค่ะ
เก็บขยะปลูกต้นไม้ค่ะ
รดน้ำต้นไม้
กวาดใบไม้ เล่นบอลครับ ตัดหญ้าค่ะ
ชอบทำความสะอาด
ชอบทำสวนปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้
ชอบเล่นฟุตบอลชอบวิ่ง
ผอชอบกินชาดิบครับ คืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาว ชอบร้องเพลงครับ
ผอ.ชอบยิ้ม
ชอบ หมูเด้งครับ
ชอบซื้อหวยค่ะ ชอบสัญญาว่า
จะพาไปเที่ยวทะเลทุกวันที่1และ16ของเดือน
นายบุญถิ่น อินทราย เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 พ.ศ. 2513 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านนาฟาน พ.ศ. 2516 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านนากวาง พ.ศ. 2519 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย พ.ศ. 2521 ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา วิทยาลัยครูลำปาง พ.ศ. 2527 ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง การประถมศึกษา วิทยาลัยครูลำปาง พ.ศ. 2530 ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ วิทยาลัยครูลำปาง พ.ศ. 2545 การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร พ.ศ. 2522 บรรจุรับราชการ ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านแม่ทาน กิ่งอำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง พ.ศ. 2543 ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านแม่ซ่าน อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง พ.ศ.
2547 ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสามขา อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง พ.ศ. 2556 จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหลวง อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2 ความภาคภูมิใจในรอบ 3 ปีที่ผ่านมา เป็นผู้ฝึกสอนและควบคุมวงอังกะลุง ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหลวง เข้าร่วมแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับอำเภอ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภาคเหนือ
แต่ตีน้องได้อยู่กับผอ.มาเนาะได้ทำงานร่วมกับผอ.เป็นลูกน้องผอ.บุญถิ่นมาตลอดระยะเวลา2-3 ปีที่ผ่านมาผอ.เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นปี้เป็นป้อที่น้องนับถือที่สุดคนหนึ่งเลยเจ้ามีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าไปเยือนโรงเรียนบ้านหลวงแล้วก็ได้เห็นหน้าผอ.ยิ้มผอ.เป็นผอ.ที่ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่อง แล้วก็เป็นผอ.ที่เป็นผู้ฮื้อเจ้า ฮื้อทั้งความหูกับละอ่อนแล้วก็ฮื้อทั้งความฮักความห่วงใยทั้งกับละอ่อนแล้วก็ลูกน้องที่ได้อยู่กับผอ.บ่เคยยังลูกน้องกดดันหรือยังให้ลูกน้องบั่นทอนจิตใจ ให้กำลังใจลูกน้องตลอดหมู่น้องก็ดีใจนะเจ้าตีเคยได้ทำงานกับผอ.แล้วก็มีความสุขมากๆตีได้เป็นลูกน้องผอ.ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะเจ้า สุดท้ายนี้ก็ใกล้วัยเกษียณแล้วเนาะขอให้ผอ.มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่ป่วยซื้อหวยก็ขอให้ถูกดังดีใจหวัง ก็ขอให้ดูหนุ่มๆๆๆขึ้นเป็นวันก็แล้วกันนะเจ้าฮักและคิดถึงผอ.เสมอนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ ที่รักเรา เอาใจใส่ อยากบอกว่า ซื้อน้อยๆ ลดละเลิก
ลอตเตอรี่
โชคดีค่ะ
รักนะคะ รักนะคะ รักนะคะ
ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร